สวัสดีครับผมนัทนะครับพบกันอีกแล้วนะครับ EP นี้นะครับ ผมก็มีซูชิ นะครับ เป็นซูชิที่พูดลำบากเลยซูชิที่ จัดได้ว่าถูกที่สุดก็ว่าได้นะครับ แต่อร่อยที่สุด นี่ มาดูกันว่าซูชิที่ว่าถูกที่สุดและอร่อยที่สุดเป็นยังไง ซูชิที่ผมพูดมานี้ก็คือ ซูชิตลาดนัดทำไม พูดออกเสียงลำบากเหลือเกิน ดูหน้าตาก่อน ผมกล้าพูดได้เลยว่าเป็นซูชิที่ราคาถูกที่สุดกล้าการันตีได้เลย แต่ไม่กล้าการันตีรสชาติเพราะยังไม่เคยกินนี่เป็นครั้งแรก ที่กินซูชิเจ้านี้นะ จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 คำทั้งหมด กล่องนี้ ผมซื้อมา50 บาท มาดูซิว่า รสชาติเจ้าซูชิเนี่ย ซูชิเนี่ยจะเป็นยังไง ที่เขาให้มาก็คือมีนี่ อันนี้คืออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือนี่ ชอบเลยชอบอันนี้ชอบเลย ทีไรนี้เป็นหวัดจามฟิตฟิต มาแล้วกินมาแล้ว วาซาบิฮะ ใส่ซอสไปก่อน คำแรก ผมก็โอเคนะครับ คำที่สอง ผมก็ยังโอเคอยู่นะครับ ผมว่าใช้ได้นะ นี่ กุ้งก็ถือว่าตัวโอเคเลย แต่เนี้ยผมไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ผมก็บีบออกมาเรียบร้อยแล้ว ลองด้วยนี่เลยแล้วกัน ไหนๆก็อยู่ใกล้แล้ว อ๋อ มันเป็นเหมือนน้ำจิ้มอะครับ มันออกรสชาติหวานๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็เค็มนิดๆก็โอเคนะ อย่าถามหน้ากับผมนะ ผมไม่รู้ว่าหน้าอะไรเป็นอะไรนะ ผมมีหน้าที่แบบ แต่ถ้า ให้ดั้งเดิมเลยต้องเป็น ซอสกับ วาซาบิ อ้าว ข้าวหลุดไปแล้ว สุดท้าย สำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมากินยั่วๆก่อนนอนครับ คำสุดท้ายฮะ อะไรไม่รู้ฮะ หมดแล้ว โดยรวมผมถือว่าผ่านนะ รสชาติ ประมาณนี้ ราคาประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ